ฝรั่งเผยเหตุผลทำไมย้ายมาอยู่ประเทศไทย และอาศัยอยู่ที่นี่ถึง เจ็ด ปีแล้ว คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Cal ซึ่งเขาได้มีการเล่าเรื่องราวชีวิตและรวมถึงเหตุผลที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทย ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลา เจ็ด ปีแล้ว เขาได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาในช่อง YouTube ของเขาเอง โดยใช้ชื่อวิดีโอว่า Why I Moved to Thailand and Stay for Seven Years คุณเขาได้มีการเปิดเผยถึง หก เหตุผล ว่าทำไมเขาถึงได้ย้ายมาอยู่ในประเทศไทย และรวมถึงมีการเปรียบเทียบชีวิตในโลกตะวันตกด้วย โดยเขาได้มีการเล่าเรื่องราวไว้ว่า เขาเดินทางมาประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า และเดินทางกลับไปบ้านเกิดของเขาที่แคนาดาในปี สองพันสิบแปด และได้อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง ก่อนที่จะย้ายกลับมาประเทศไทยอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า เขาได้เล่าเรื่องราวของเขาต่อไปนะครับว่าชีวิตในแคนาดาของผมนั้น ผมมีชีวิตที่ดี และผมก็มีแฟนที่ดี แล้วรวมถึงมีงานที่ดีอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะนิยามยังไง ผมถือว่าผมค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าในขณะเดียวกัน ผมก็รักการเดินทางด้วย ที่แคนาดาผมยังไม่พร้อมนักที่จะปักหลักในการใช้ชีวิต ดังนั้นสิ่งต่างๆก็เรียกร้องให้ผมนั้นออกเดินทางเพื่อตามหาความฝันของตัวเอง ผมเดินทางมาที่กรุงเทพและผมก็ได้พบกับผู้คนแล้วก็เพื่อนใหม่ๆมากมาย ผมได้เจอเพื่อนใหม่ของผมซึ่งเป็นชาวอเมริกัน แล้วเขาก็ถามผมว่าคุณอยากจะอยู่อาศัยที่นี่ไหม และผมก็คิดว่าผมอาจจะอยู่ที่นี่สักพักเพื่อปักหลักและวางแผนเดินทางต่อไป หลังจากนั้นผมก็เริ่มหางานทำในกรุงเทพ และบางครั้งจักรวาลก็เปิดประตูบานใหม่ให้กับผมอยู่เสมอ ผมใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการสอนที่มหาวิทยาลัย ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่สนุกสนาน และงานของผมก็มีความน่าสนใจมาก ผมรักการใช้ชีวิตในประเทศไทยและกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศ ความสวยงาม และรวมถึงผู้คนที่เป็นมิตร นอกจากนี้ในประเทศไทยยังมีอาหารที่ยอดเยี่ยม และมีวัฒนธรรมที่น่ารักอีกด้วย ผมจะขออธิบายเหตุผลแบบละเอียดละเอียดว่าทำไมผมถึงได้อาศัยอยู่และย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย เหตุผลข้อแรกในเรื่องของค่าครองชีพ ค่าครองชีพเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องพูดถึง กรุงเทพมหานครและประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการใช้ชีวิตในแคนาดามาก คอนโดมิเนียมในกรุงเทพใช้จ่ายเพียงหนึ่งในสามเมื่อเทียบกับการอาศัยอยู่ในแคนาดา และค่าอินเทอร์เน็ตที่นี่ก็มีราคาถูกกว่ามาก เรื่องแบบนี้ทำให้คุณต้องถามตัวเองว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่กับการใช้ชีวิตแบบนี้ในแคนาดา ในแคนาดาก็เป็นเช่นเดียวกับโลกตะวันตก ซึ่งเกิดภาวะขาดแคลนที่อยู่อาศัย ซึ่งทำให้ที่อยู่อาศัยนั้นมีราคาที่แพงมาก แต่สำหรับในกรุงเทพนั้นมีที่อยู่อาศัยจำนวนมาก แล้วก็มีคอนโดมิเนียมที่ถูกสร้างขึ้นมากเกินไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ในฐานะบุคคลทั่วไปธรรมดาธรรมดา สิ่งนี้ทำให้ง่ายต่อการหาที่อยู่อาศัย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับประเทศแคนาดาบ้านเกิดของผมแล้ว การหาที่อยู่อาศัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก และสิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือความคุ้มค่าของราคา คุณจะมีทางเลือกมากมายในการอาศัยอยู่ ไม่ว่าคุณจะเลือกร้านอาหารหรูหราบนชั้นดาดฟ้า ปาร์ตี้ริมสระน้ำ ไปจนถึงตลาดนัดกลางคืนที่มีราคาไม่แพง เหตุผลข้อที่สอง วัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา มันมีความแตกต่างอย่างมากเมื่อคุณได้สำรวจที่นี่ คุณจะเห็นความแตกต่างระหว่างสังคมตะวันตกและสังคมที่ไม่ใช่ตะวันตก เมื่อคุณเดินออกไปบนท้องถนนในกรุงเทพ คุณจะเห็นผู้คนมากมายนั่งกินข้าวด้วยกัน ซึ่งนั่นก็มีราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งมันแตกต่างอย่างมากจากสังคมตะวันตกที่มีความเป็นปัจเจกบุคคลและมีความแตกแยกกันมาก ในประเทศแคนาดาของผม การดื่มเบียร์ในที่สาธารณะก็ผิดกฎหมาย เสรีภาพในพื้นที่สาธารณะนั้นมันก็มีไม่มาก เหตุผลข้อที่สาม เรื่องของสภาพอากาศ สภาพอากาศในแคนาดาเองก็กำหนดโครงสร้างทางสังคมเช่นเดียวกัน ในแคนาดามีฤดูหนาวที่ยาวนาน ดังนั้นกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะจึงมีน้อย ซึ่งทำให้ผู้คนมีอาการซึมเศร้าในช่วงฤดูกาลเหล่านั้น โดยเฉพาะในฤดูหนาว อารยธรรมของมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในประเทศที่หนาวเย็น เหตุผลข้อที่สี่ โครงสร้างพื้นฐาน ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาลในประเทศแถบเอเชียทั่วไป และเมื่อคุณพูดถึงกรุงเทพเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เทียบกับกรุงเทพในปัจจุบัน คุณก็จะเห็นได้ว่ากรุงเทพมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยมาก เมื่อผมกลับมาบ้านที่แคนาดา บ้านเกิดของผม ผมขอบอกตามตรงว่ามันเก่าและล้าสมัยเมื่อเปรียบเทียบกับกรุงเทพ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ถูกสร้างขึ้นให้ครอบคลุมเกือบทั้งเมืองในกรุงเทพในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มันมีความสะอาด ทันสมัย ปลอดภัย และรวมถึงอินเทอร์เน็ตก็มีประสิทธิภาพ คุณสามารถดาวน์โหลดอัปโหลดได้อย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลของทั้งรัฐและเอกชนก็ยอดเยี่ยม ที่นี่มีบุคลากรทางการแพทย์เป็นจำนวนมหาศาล ห้างสรรพสินค้าที่นี่ก็สวยและทันสมัยกว่าในประเทศตะวันตกมาก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะออกไปข้างนอกและช้อปปิ้ง ซึ่งผมคิดว่าผู้คนในประเทศตะวันตกจำนวนมากไม่ทราบถึงเรื่องราวเหล่านี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาในกรุงเทพในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เหตุผลข้อที่ห้า อาชญากรรมที่ต่ำ กรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัย และถ้าพูดจริงๆแล้ว ที่นี่มีความปลอดภัยมากกว่าเมืองทางตะวันตกส่วนใหญ่ ผมแน่ใจว่าสิ่งนี้จะทำให้ชาวตะวันตกหลายคนประหลาดใจมาก ชาวตะวันตกหลายคนมักคิดว่าประเทศที่กำลังพัฒนาจะต้องเต็มไปด้วยอาชญากรรม พวกเขามักจะคิดกันว่าในเมืองไม่สามารถเดินไปตามที่ต่างๆได้ แต่ว่าในกรุงเทพคุณจะไม่พบพฤติกรรมที่ผิดปกติทางสังคม เช่นแก๊งข้างถนน คุณจะไม่เห็นเยาวชนที่ไม่เคารพกฎหมาย ที่นี่คุณจะพบกับวัฒนธรรมที่ร่วมแบ่งปัน และวัฒนธรรมที่มีความเคารพซึ่งกันและกัน เหตุผลข้อที่ หก วัฒนธรรมไทย สังคมในประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งคุณสามารถสรุปด้วยคำสั้นๆว่าไม่เป็นไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันขัดแย้งมากกับแนวคิดของโลกตะวันตก ซึ่งแนวคิดของโลกตะวันตกนั้น มันมีความเสี่ยงสูงที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งและการแบ่งแยก ตอนที่ผมสอนในมหาวิทยาลัยที่นี่ เมื่อผมเดินเข้าไปในชั้นเรียน คุณจะเห็นว่ามีนักเรียนข้ามเพศ นักเรียนเกย์ นักเรียนทุกคน นักเรียนทุกประเภท มีการประพฤติตนด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน และผมก็ไม่เคยเห็นการกลั่นแกล้งใดๆเลย พวกเขาไม่มีวัฒนธรรมที่ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในหมู่พวกเดียวกันเอง พวกเขามีพื้นฐานในด้านความเคารพซึ่งกันและกัน และด้วยพื้นฐานของวัฒนธรรมไม่เป็นไร พวกเขาจะไม่ยุ่งกับคุณและไม่รบกวนคุณ และนอกจากนี้กรุงเทพเองยังเป็นศูนย์กลางการเดินทางที่ยอดเยี่ยม กรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก จากกรุงเทพผมสามารถบินไปประเทศอื่นๆที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันอย่างมาก โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ผู้คนมากมายอาศัยอยู่ในกรุงเทพ และในกรุงเทพก็มีสิ่งน่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะผู้คนทำงานแบบออนไลน์ ซึ่งทั้งหมดมันทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนไป คุณมีโอกาสได้เรียนรู้จากคนมากมายที่นี่ ซึ่งมันแตกต่างจากการอยู่ในเมืองที่แคนาดา ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ปฏิบัติตามรูปแบบในการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ซึ่งในตอนท้ายวิดีโอนะครับ คุณ Cal ได้มีการสรุปไว้ว่า โลกตะวันตกตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นในแคนาดา เกิดภาวะซบเซา ผมคิดว่าการทำงานออนไลน์อาจจะเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะอาชีพที่คุณสามารถใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ ในประเทศไทยมีการเติบโตเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งทำให้มีโอกาสมากมายมหาศาลในการสร้างรายได้แบบออนไลน์ ซึ่งในอนาคตผมคิดว่าคุณจะเห็นชาวตะวันตกเป็นจำนวนมากเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ผมรู้สึกว่าผู้คนจะย้ายออกจากเมืองตะวันตกที่เย็นเยือกและมีราคาแพง และย้ายไปยังสภาพแวดล้อมเขตร้อนที่สวยงาม พร้อมด้วยวัฒนธรรมที่เป็นมิตรและการทำงานระยะไกล ซึ่งทั้งหมดคุณไม่สามารถทำได้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และผมคิดว่ามันจะมีการปฏิวัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ